ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตำบลหนองไม้กองอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
ครับผมนายกันตพลโพแย้มครับกำนันตำบลหนองไม้กองครับผม
สวัสดีครับ ผมนายธงชัยเพ็งผู้ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไม้กอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร การทำสารสนเทศตำบลต้นแบบ โดยให้อบต.เป็นศูนย์ สารสนเทศตำบลต้นแบบ จากการวิเคราะห์ข้อมูลใช้ข้อมูลจากจปฐ กชชสองค มาใช้กับโปรแกรม ซี ไอ เอ จึงทำให้ทราบของปัญหาตำบลหนองไม้กอง คือปัญหาความยากจนมาเป็นอันดับหนึ่ง ได้นำปัญหามาเป็นแนวทางในการแก้ไข คือการส่งเสริมอาชีพให้กับพี่น้องประชาชน โดยทำสมุนไพร เช่น ยาหม่อง น้ำมันนวด ลูกประคบ เพื่อเป็นการส่งเสริมและสร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป
จะเห็นได้ว่า ตำบลหนองไม้กอง มีการขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบ เพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการนำข้อมูลของตำบลที่สำคัญได้แก่ ข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชชสองค และข้อมูลอื่นๆ นำมาวิเคราะห์ผ่านโปรแกรม Community Information Radar Analysis หรือ ซี ไอ เอ ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศอย่างง่าย มุ่งเน้นให้ผู้ใช้สามารถวิเคราะห์ข้อมูลที่สำคัญต่างๆของชุมชน ให้เป็นไปตามเกณฑ์การพัฒนาคุณภาพชีวิตทั้ง ห้า ด้าน ได้แก่ สารสนเทศด้านการพัฒนาด้านอาชีพ ด้านทุนชุมชน ด้านความเสี่ยงชุมชน ด้านความยากจน และด้านการจัดการชุมชน จากการวิเคราะห์ สภาพปัญหาของตำบลหนองไม้กองพบว่า ด้านการแก้ไขปัญหาความยากจน เป็นปัญหาเร่งด่วน และในเวทีประชาคมระดับตำบล ได้เสนอโครงการในการแก้ไขปัญหาความยากจน ที่เกี่ยวกับการพัฒนา การส่งเสริมอาชีพให้แก่คนในชุมชน ให้มีอาชีพเสริม สร้างรายได้ ได้แก่การทำยาหม่องอโรมา น้ำมันนวดสมุนไพร และลูกประคบสมุนไพร กิจกรรมการส่งเสริมอาชีพ ให้แก่คนในชุมชนตำบลหนองไม้กอง จัดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ศาลาอเนกประสงค์บ้านแม่ยื้อ หมู่ที่ สาม ตำบลหนองไม้กอง อำเภอไทรงาม จังหวัดกำแพงเพชร โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอไทรงาม คณะทำงานสารสนเทศตำบลต้นแบบตำบลหนองไม้กอง ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดกำแพงเพชร โดยกลุ่มงานสารสนเทศการพัฒนาชุมชน ดำเนินกิจกรรม ส่งเสริมอาชีพและพัฒนาอาชีพให้กับประชาชนตำบลหนองไม้กอง โดยเป็นการฝึกสาธิตอาชีพ การทำยาหม่องอโรมา น้ำมันนวดสมุนไพร และลูกประคบสมุนไพร โดยมีวิทยากรดำเนินการสาธิตวิธีการทำ ขั้นตอนในกระบวนการทำตั้งแต่เริ่มต้น การเตรียมสมุนไพร การล้างทำความสะอาด การตากให้แห้ง การบด การสับ และตำให้ละเอียด จากนั้นนำมาผ่านกระบวนการต้ม กรอง และบรรจุลงในภาชนะที่ได้เตรียมไว้ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จะนำไปเป็นผลิตภัณฑ์ในการจัดตั้งกลุ่มอาชีพ ต่อยอดสู่การเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำไปลงทะเบียน โอท็อป พัฒนาและยกระดับผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค และเป็นกิจกรรมของกลุ่มที่สามารถทำให้สมาชิกมีอาชีพเสริม สร้างรายได้ ลดปัญหาการว่างงาน และแก้ไขปัญหาความยากจน เพื่อให้ประชาชนของตำบลหนองไม้กอง มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป
สวัสดีครับ ผมนายธงชัยทองจันเทานะครับ เป็นผู้นำอชของหมู่สิบตำบลหนองไม้กองครับผม ประโยชน์ที่ได้จากโครงการฝึกอาชีพทำลูกประคบยาหม่องแล้วก็น้ำมันนวดอโรมานี่นะครับ ก็จะทำให้คนในชุมชนในตำบลเนี่ยนะครับ มีอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ขึ้นมานะครับ ก็จะทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นครับผม
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวลำไยกองเกิด เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม ตำบลหนองไม้กองนะคะ ก็มีการรวมกลุ่มภายในตำบลแล้วก็หมู่บ้านนะคะ
อ่า
รวมกลุ่มกันเพื่อสร้างอาชีพและรายได้ ถ้าผลิตภัณฑ์เราดีขึ้นมาเราก็ไปขอจดทะเบียนทำโอท็อปค่ะ
โอท็อป ค่ะ
ที่พชนะคะ และทำให้คนแก่ก็มีอาชีพแล้วรวมกลุ่มกัน
ค่ะ
แล้วก็วัยรุ่น ก็ไม่ติดยาเสพติดก็มารวมกลุ่มมาทำลูกประคบ น้ำมันอโรมา แล้วก็ยาหม่องค่ะ เรายังไปทำของชำร่วยในตำบลเราขายเป็นไองานขาวดำงานแต่งงานบวชได้ค่ะ
ต่อ อ่า งานบวช
และอีกอย่างหมู่บ้านเราทุกทุกหมู่บ้านทุกครัวเรือนนะคะ จะได้มีการปลูกสมุนไพรเช่นขมิ้นขมิ้นไพรตะไคร้ข่าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าจะทำให้
ใช่ค่ะ
อ่าเป็นพื้นที่ที่จากที่ไม่ได้ปลูกอะไรเลยสามารถในครัวเรือนเนี่ยปลูกผักสวนครัวปลูกพืชผักพวกนี้ที่ที่สามารถนำมาเป็นใช้เป็นวัตถุดิบในการทำยาหม่องทำลูกประคบใช่ไหมคะ
ใช่ สร้างรายได้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ สร้างอาชีพและสร้างรายได้ เพราะว่าผลิตภัณฑ์พวกนี้เราใช้อยู่แล้วนะคะ
อ๋อเราใช้
อย่างตั้งแต่เด็กคนแก่วัยรุ่นนี้ก็ใช้อยู่แล้วค่ะ
อ่า
อย่างทุกอย่างเลยค่ะ เราต้องใช้
ถือว่าสมัยนี้ยาหม่องลูกประคบนะคะเป็น
ใช่ และสำคัญด้วยเป็นปัจจัยหลักของเราเลย
เป็นที่ติดตัวกันใช้ได้ทุกวัยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะทั้งสองท่านนะคะที่ได้มาให้ความรู้นะคะได้ให้แนวคิดแนวทางในการแก้ไขปัญหาของตำบลตัวเองค่ะ
ใช่ค่ะ